ยังคงยืนหนึ่งในวงการธุรกิจงานพิมพ์ที่ครองใจผู้ใช้บริการมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะคะสำหรับศิริวัฒนาอินเตอร์พริ้นท์จำกัดมหาชน ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพนะคะโดยคุณพรเทพ ผู้ก่อตั้งศิริวัฒนาอินเตอร์พริ้นท์จำกัดมหาชน ที่ล่าสุดได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านงานพิมพ์นะคะเปิดอาณาจักรธุรกิจโรงพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บนพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่ เชิญสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมการผลิตสิ่งพิมพ์สุดทันสมัยนะคะในการยกระดับคุณภาพและก็มาตรฐานของโรงพิมพ์โดยฝีมือของคนไทย ที่ดีไม่แพ้กับชาติใดในโลกนะคะ การันตีด้วยรางวัลทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากมาย ไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา อีกทั้งยังได้เผยถึงแผนการเดินหน้าต่อยอดขยายธุรกิจนะคะ ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น รวมทั้งแผนการตลาดประชาสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในไตรมาสถัดไปให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
นะฮะก็ก็ทำธุรกิจหลายด้านนะฮะแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือก็คือ การพิมพ์นะครับ แต่เราเน้นการพิมพ์เพื่อส่งออก แล้วก็รวมทั้งในประเทศก็จะมีพวกขณะนี้ก็แพคเกจจิ้ง นะฮะเมื่อก่อนเราพิมพ์ magazine เยอะมากแต่ยุคนี้ก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็หันมาทำ packaging เยอะขึ้น นะครับ ก็เป็นโรงพิมพ์ขนาดใหญ่ ที่มีพนักงานหลายพันคน นะฮะพร้อมที่จะบริการลูกค้าครับ การพิมพ์ของเราคุณภาพสูงนะฮะก็เทียบอันดับของเอของเอเชียนะฮะ ครับ ก็ ผมเริ่มจากธุรกิจขนาดเล็กๆนะฮะจากครอบครัวจากที่บ้าน ครับเมื่อปีสองห้าสองห้า ก็คือสี่สิบปีที่แล้วครับ ก็เริ่มจากต้นทุนแค่ สองแสน บาทเท่านั้นที่เก็บได้ แล้วก็โตมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยอดขายเราปีหนึ่งก็ประมาณ สองพัน ล้านบาท ครับแต่ว่าบริษัทเดียวฮะ ครับแพคเกจิ้งก็โตดีนะครับ กระดาษหรือกระดาษยังไม่พอใช้เลยครับหายากตอนนี้นะฮะขาดแคลน แล้วก็โลกเราก็มีปัญหา เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรค่อนข้างเยอะ ครับก็เรื่อง การผลิตพวกกระดาษคุณภาพสูงๆก็ ลดน้อยลงหายากเรือก็หายาก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่กระดาษมันต้องนำนำเข้าด้วยครับเพราะว่าในประเทศอย่างเดียวผลิตไม่พอใช้ ก็เวลานี้ก็มีขยายไปทางด้าน สุขภาพนะครับ เรามีบริษัทชื่อ Siri Wellness ทำเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม เรื่องการฉีดผิว การบำรุงผิวทั้งหลายนะครับ ซึ่งเวลานี้ก็ ทำมาแล้ว เจ็ดแปด ปีก็ได้ผลดีนะครับ มีลูกค้าจำนวนมาก เวลานี้มีคนอยู่ในคิวของเราประมาณเกือบพันคน นะฮะที่เรียกมาเรื่อยๆนะเชิญมาเรื่อยๆ ครับก็ เราก็เน้นไปมันเนื่องจากธุรกิจมันหลากหลายนะครับ เราก็ทำเรื่องการพิมพ์เป็นหลัก สำหรับตัวผมเองนะครับครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีพวกเครื่องสำอางด้วยฮะอาหารเสริม มีโรงงานชื่อ Siri Laboratories เป็นโรงงานที่ทันสมัยมากนะฮะ ก็ขายทั่วโลกครับ เพราะว่าไม่ได้จำกัดในประเทศ ถ้าเราสังเกตจากโลโก้ของบริษัทเราจะเห็นว่าทุก บริษัทเนี่ยโลโก้เราเป็นรูปโลกหมด ครับตลาดโลกเป็นของเราเราจะไม่เฉพาะอยู่ในประเทศเท่านั้น ครับเวลานี้ก็ไปเปิดที่เวียดนามนะฮะแล้วไม่เวียดนามถัดไปก็อาจจะเป็นอินโดนีเซีย นะคือตลาดที่ก็กำลังรุ่งเราก็จะต้องไปที่นั่น ก็ต้องมีบุคลากรที่มีความรู้สูงนะฮะมีประสบการณ์ แล้วก็รวมทั้ง นโยบายบริษัทเราด้วย เราใช้แต่ของดี นะไม่ไม่โกหก ตามหลักศาสนาพุทธเรา นะครับมีแต่ความจริงเพราะฉะนั้นคุณภาพเราต้องดีฮะถ้าไม่ดีนี่เราจะไม่ทำเด็ดขาด ฮะอย่างเช่นที่เวียดนามเนี่ยฮะเราก็กำลังตั้งบริษัทอยู่ นะวางแผนอยู่พักหนึ่งแล้ว ครับก็เป็นตลาดขายส่งครับ เพราะเราไม่อยากจะไปผลิตที่ขายปลีกทีละน้อย ครับ ก็จะเปิดเป็นบริษัท ที่สามารถ ให้คนในต่างประเทศเนี่ย มา เป็นเถ้าแก่ร่วมกับเราได้ เพราะเรามีทีมงานที่จะช่วยเหลือเขาสนับสนุนเรื่องการออนไลน์เรื่องอะไรต่างๆ เพื่อให้เขาสะดวก นะฮะเพราะฉะนั้นก็ เขาใช้ connection ของเขาเอง นะนอกนั้นก็เป็นเราจะเป็นตัวช่วยเขาทำให้ธุรกิจเดินไปได้ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าการทำทุกคนส่วนใหญ่ทุกคนก็อยากเป็นเถ้าแก่ใช่ไหมฮะ ครับผมถามดูแล้วทุกคนก็อยากหมดนะเพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจว่าจะมีคนสนใจเราค่อนข้างมาก ครับก็ในสิริวัฒนากรุ๊ปนะครับ เรามีหลายบริษัท เพราะฉะนั้นนะทุกบริษัทก็พร้อมที่จะต้อนรับ ผู้ที่มีความสนใจที่จะมาร่วมทำธุรกิจร่วมกับเรา นะครับ ด้วยความยินดี
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ แล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ สิริวัฒนา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะคะ